สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับ ถ้าหาดใหญ่น้ำไม่ท่วม ถ้าไม่เจอวิกฤตขนาดนี้ โครงสร้างเมืองไทยจะไม่มีวันเปลี่ยนนี่คือคำประกาศ จากหนูริ่ง คุณสมบัติ ซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ของ มูลนิธิกระจกเงาซึ่งไปปักหลักเมื่อวานนี้ ตั้งเป็นวอลลุ่มภาคประชาชนครับเดี๋ยวให้ดูรูป ที่เราเห็นเมื่อวานนี้ ความคิดเห็นแนวทางการวิเคราะห์สถานการณ์ของหนูริ่งนะครับบก.ลายจุดเนี่ย สะท้อนให้เห็นถึง มองจากแง่มุมของภาคประชาชนมากกว่าภาค ทางการ และสำคัญมากเพราะว่ารัฐบาล ประสบการณ์ในแง่ของการช่วยเหลือประชาชนหรือมอง ภัยพิบัติแตกต่างไปจากเอกชนแน่นอน มูลนิธิ กระจกเงาและอาสาสมัครอื่นๆเนี่ยมีส่วนช่วยตั้งแต่ แม่สายถ้าจำได้น้ำท่วมหนัก ลงไปถึงภาคกลางที่ท่วมตลอด ภาคใต้ในอดีต ก็ไปช่วยนี่ครับเป็นหน้าตาของ War Room เมื่อวานนี้ และเห็นขยะไหมครับ แต่สำคัญคือว่าบทเรียนครั้งนี้ที่นายกตั้ง คณะกรรมการชุดใหญ่เบอเรอบรา ชื่อ คณะกรรมการสรุปบทเรียน ป้องกันภัยพิบัติหรือน้ำท่วม ในอนาคตอีกเนี่ย เราก็สงสัยว่าถ้าคิดแบบราชการคิดแบบการเมือง มันก็จะไม่มีทางออกที่จะแก้ปัญหาได้ยั่งยืน โดยที่ หนูริงบก.ลายจุดบอกว่าถ้าไม่เจอวิกฤตอย่างนี้เนี่ย ถือถ้าหาดใหญ่ไม่ท่วมหนักขนาดนี้ โอกาสที่จะเปลี่ยนจริงๆโครงสร้างเมืองไทยจะยาก แต่คำถามของเราคือว่าแล้วมันจะเปลี่ยนจริงไหมเนี่ยคราวนี้ เรายังดูไม่ออก แต่เอาเป็นว่าในแนวคิดวิเคราะห์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจคือเอกชนอย่างพวกเรามองเห็นว่า สังคมไทยส่วนใหญ่มักจะมองการจัดการภัยพิบัติแค่ระยะเผชิญเหตุเท่านั้น พอเจอกับเหตุการณ์น้ำท่วมน้ำลดเมื่อไหร่ ก็คิดว่าอ้าววิกฤตก็จบแล้วนี่ แต่จริงๆเนี่ย หลังจากน้ำท่วมน้ำลด มันพิสูจน์เลยว่า มันเพิ่งเริ่มต้นนะ การแก้ปัญหา และในหลักทฤษฎีการจัดการภัยพิบัติจะมีสี่ช่วง ช่วงเตรียมการก่อนเกิดเหตุ การแจ้งเตือนช่วงเผชิญเหตุช่วงการฟื้นฟูสี่ช่วงนะครับ ช่วงเตรียมการก่อนเกิดเหตุนี่สำคัญมากๆถ้าเราเตรียมการก่อนเกิดเหตุได้ พอเกิดเหตุแล้วอะไรที่ควรจะหนักมันก็จะเบาอะไรที่เบามันก็อาจจะไม่เกิดขึ้น ฉะนั้นก่อนเกิดเหตุเตรียมการอย่างไรแล้วการแจ้งเตือนเนี่ย เป็นยังไงเสร็จแล้วก็ถึงช่วงเผชิญเหตุไอ้ตรงนี้ปะทะ ต่อหน้าต่อตาและหลังจากนั้นล่ะช่วงฟื้นฟูล่ะเกิดอะไรขึ้น ที่สุดท้ายสุดก็คือการพัฒนา ถ้าเราหยุดแค่ช่วงแรกปัญหาที่แท้จริงก็จะไม่ได้รับการแก้ไข จุดสูงสุดของการจัดการภัยพิบัติ คือการพัฒนา ในความเห็นของบก.หลายจุดซึ่งสำคัญมากเพราะมันไม่ได้หมายถึงแค่การกลับไปสู่สภาพก่อนเกิดเหตุเหมือนกับการฟื้นฟูเท่านั้น แต่การพัฒนาต้องนำไปสู่การปรับโครงสร้างและกลไกของรัฐ เพื่อทำให้เมืองนั้นดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นในอดีตตรงนี้นี่ความคิดต่างของฝั่งรัฐบาลข้าราชการประจำกับเอกชนต่างกันตรงนี้ คือ เฮ้ย ฟื้นฟูเสร็จกลับเหมือนเดิมกลับบ้านทุกคนรอวิกฤตคราวหน้าอีก แต่ในคิดความคิดของภาคประชาชนมองนะครับว่าการฟื้นฟูเนี่ยมันต้องทำให้ดีกว่าเดิมและมันต้องป้องกันให้สำเร็จให้ได้ด้วย ไม่ใช่แค่อ่ะกลับไปเหมือนเดิมแล้วทุกอย่างแล้วกลับไปนอนที่บ้านรอวิกฤตรอบหน้าแล้วมาพูดกันใหม่ไม่ใช่ ต้อง ดีกว่าที่เคยเป็นมาในอดีต ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือญี่ปุ่น หรือฮาวาย ที่หลังจากเกิดสึนามิแล้วเนี่ยได้มีการสร้างระบบเตือนภัยและปรับเมืองให้กลายเป็นศูนย์กลางความรู้ในการจัดการสึนามิ ของไทยเราเจอสึนามิเหมือนกันแต่ ไม่มีอะไร ที่มันเรียกว่า ก้าวหน้าพัฒนากว่าเดิมมากนัก วิกฤตครั้งนี้เกิดความเสียหายเศรษฐกิจ ต่อคนเยอะมาก เทียบได้กับเงินสะสมทั้งหมดที่มีอยู่บางรายเนี่ย รวมถึงเพดานหนี้ ที่ไม่สามารถเพิ่มได้อีก ทำให้ผู้ประกอบการหลายรายตัดสินใจเลิกกิจการไปเลยครับ เพราะประเมินแล้วด้วยวัย หรือสถานะทางการเงิน ไม่สามารถลุกขึ้นมาสู้ได้เหมือน หนุ่มสาวอีกต่อไปอยู่ในวัย สี่สิบห้าสิบ ขึ้นนี่โอ้ถอดใจครับ แม้กระทั่งคุณหมอ ที่ เราติดตามข่าวสารอยู่กับหาดใหญ่มายาวนานเนี่ย ซึ่งต้องเรียกอยู่ในฐานะที่ดีกว่าหลายๆคนในหาดใหญ่นี่ก็ยังบอกพอแล้ว หมดสภาพ ฉะนั้นอย่าพูดถึงว่าคนที่ หาเช้ากินค่ำเลยครับยากเย็นเหลือเกิน ฉะนั้นความล่าช้าในการฟื้นฟูเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้ผู้ประสบภัยหมดหวัง ส่งผลให้ความคิดแนวคิดเนี่ย ในพื้นที่เปลี่ยนไปเยอะ ถ้าจัดการฟื้นฟูช้าลงเรื่อยๆ ราคาที่ต้องจ่ายก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆเช่นกันและอาจจะมากกว่าที่เราคิดก็ได้ และที่บอกว่าเดือนสองเดือนจะกลับไปสู่ภาวะเดิมเนี่ย เป็นปี เป็นปีครับอาจจะนานกว่าเป็นปีด้วยสำหรับหลายๆส่วนของสังคมและไม่ใช่เฉพาะหาดใหญ่นะครับ จังหวัดใกล้เคียงนั้นถึงแม้จะไม่หนักหนาสาหัสเหมือนกับหาดใหญ่ แต่ว่า ศักยภาพของคนรอบๆหาดใหญ่ก็น้อยกว่าคนหาดใหญ่ด้วยซ้ำไปเนี่ย ฉะนั้นภาวะที่หนักอย่างนี้เราจะทำยังไง แต่ราคาที่สังคมต้องจ่ายสูงขึ้นอีกถ้าหากล่าช้า ฟื้นฟูไม่ถูกลัก ไม่ถูกเป้าไม่ตอบโจทย์ก็ยิ่งหนัก โดยเฉพาะในด้านที่ไม่สามารถคำนวณเป็นตัวเงินได้ เสียหายทางจิตใจหนักเอาประเมินยังไงล่ะ มันท้อ สิ้นหวัง เครียด นี่ครับดูตัวอย่างที่เราจะเห็นว่ามันไม่ง่ายเลย แล้วมันต้องแข่งกับเวลา ซึ่งมันสำคัญที่สุด เวลาไม่รอ แต่ละวันที่ยังตกอยู่ในภาวะ ที่ มองไม่เห็นอนาคตนั้นนอกจากรายจ่ายสูงแล้วจิตใจก็ยัง พลอยถดถอยไปด้วย ภาคประชาชนที่มาตั้งวอลลุ่มที่หาดใหญ่เนี่ย ที่ต้องลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้อย่างจริงจังก็เพราะว่า พวกเขาประเมินแล้วว่ากลไกของรัฐในการจัดการวิกฤตรอบนี้ น้อยกว่าที่ควร มาก ภาคประชาชนเขาวิเคราะห์ตรงไปตรงมาเลยครับ ก็บอกเขาประเมินแล้วล่ะความสามารถของรัฐเนี่ยในเรื่องนี้ น้อยกว่าที่ควรอย่างยิ่ง คนที่พูดบอกว่าอยู่เฉยไม่ได้ เพราะรู้ว่าตัวเองมีต้นทุน ประสบการณ์และความรู้ที่สามารถช่วยได้อยากจะเข้ามาอุดช่องว่างที่รัฐทำได้ไม่เต็มที่ เขาก็อาจจะวิจารณ์รัฐแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับรัฐ คือวอลลุ่มภาคประชาชนเนี่ยเขาอยากจะมาเสริมเติมแต่งให้รัฐกับประชาชนที่ประสบภัยทั้งหลายแหล่ได้เชื่อมต่อกัน แต่เขาชี้ให้ดูจุดอ่อน ชี้ให้ดูจุดอ่อนว่าตรงไหนที่รัฐอ่อนแอก็จะได้เข้าไปช่วย คุณบก.ลายจุดบอกว่าเราไม่ควรจะฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่รัฐบาล เพราะไม่รู้ว่ารัฐใดในโลกนี้จะรับมือกับภัยพิบัติที่คาดไม่ถึงได้ดีขณะที่ประชาชนไม่ต้องทำอะไรเลยน้อยมาก ประชาชนต้องทำ จะบอกว่ามีรัฐบาลไหนในโลกเหรอที่พอเกิดภัยพิบัติแล้วสามารถแก้ปัญหาประชาชนอยู่เฉยๆไม่มีทาง แม้แต่ที่เชียงรายที่แม่สายปีที่แล้วเนี่ยโอ้ สัดส่วนผลงานของภาคประชาชนภาคสังคมประชาชนประชาสังคมเนี่ย เอกชนมีเยอะมาก ถ้าไม่มีภาคประชาสังคมที่แม่สายเนี่ย รัฐบาลจะต้องใช้เวลา ในการฟื้นฟูเพิ่มอีกไม่น้อยกว่า ในความเห็นของบก.ลายจุด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีภาคเอกชนมาช่วยเนี่ยภาคประชาชนมาช่วยเนี่ย จะต้องทำงานเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการจัดการซึ่งเกือบจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้ ในความเห็นของบก.ลายจุดต้นทุนที่สำคัญที่สุดในการตอบโต้ภัยพิบัติเนี่ย คือประสบการณ์ ประสบการณ์ เพราะว่าคนเหล่านี้สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้ใกล้เคียงกับความจริง และสามารถช่วย ลงมือปฏิบัติได้ บก.ลายจุดว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายถ้าเราจะปล่อยให้คนมีทักษะประสบการณ์เหล่านี้กระจัดกระจายกันไป ฉะนั้น แนวคิดของการตั้งวอลลุ่มภาคประชาชนจึงคือการระดมสรรพกำลัง ไม่ว่าจะมาจากหน่วยไหนงานไหนเอกชนฝ่ายไหน ไม่มีเวลาที่จะมาทะเลาะกันหรือแข่งกันหรือยื้อแย่งกันเป็นเวลาที่ต้องมาระดมกำลังเพื่อช่วย เป็นการสร้างทีมที่มีศักยภาพแตกต่างไปจากที่ต่างคนต่างทำอย่างมาก ตรงนี้แหละ คำว่าคนมีประสบการณ์ ถามว่าคณะกรรมการที่นายกตั้ง สรุปบทเรียนเนี่ยในนั้นมีประสบการณ์จริงๆในการแก้ปัญหาเรื่องภัยพิบัติแค่ไหนก็ คงไม่น้อย อาจจะมีอาจารย์นักวิชาการหลายท่านที่เคยทำเรื่องนี้แต่ในแง่ลงมือไปถึงช่วย อุ้มชูประชาชนในการเชื่อมต่อระหว่างรัฐกับผู้ประสบภัย ในการเข้าใจถึงความต้องการอย่างเช่นเรื่องขยะ เรื่องโรคภัย เรื่องของการที่จะมีเงินหมุน มี การสร้างขวัญกำลังใจสภาพจิตเนี่ย ผมเชื่อว่า ภาคเอกชน มีประสบการณ์มากกว่า ฉะนั้นวอลลุ่มภาคประชาชนถูกตั้งขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมนะครับไม่ใช่เป็นตัวคนตัดสินคนแก้ปัญหาได้ ซึ่งบก.ลายจุดใช้คำว่า connector เป็นตัวเชื่อม เชื่อมระหว่างรัฐกับผู้ประสบภัย ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือกับผู้ที่ให้ความช่วยเหลือได้ เพื่อรวบรวมคนที่มีศักยภาพกระจัดกระจายอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีกลไกที่จะเป็นสะพานเชื่อมคนเหล่านี้ได้ รวมตัวกันแล้วพวกเขาก็สามารถทำงานวิเคราะห์และนำเสนอแนวทางที่เป็นรูปธรรม และอยู่บนข้อเท็จจริง เพื่อให้หน่วยงานรัฐ หรือสาธารณะได้ ช่วยกันอย่างมีประสิทธิภาพ แน่นอนการจัดการทุกเรื่องเนี่ย พร้อมๆกัน รัฐบาลเจอหนักศึกหนัก รัฐบาลไม่มีเวลาลงรายละเอียดในเชิงลึกหรอก แต่ว่าถ้าภาคเอกชนวอลลุ่มเนี่ยรู้รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยก็จะได้ช่วยเสริมตรงนี้ หน่วยงานราชการ จัดลำดับความสำคัญ ต่างกันกับภาคเอกชน ฉะนั้นผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็มักจะทำได้แค่ ตอบโต้หรือโต้กลับ react response ซึ่งภาษาฝรั่งเขาใช้ first responder คือคนที่ตอบ ตอบโต้โต้กลับทันที กลุ่มแรกๆก็ต้องเป็นหน่วย Task Force พิเศษนี่แหละ คือผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็จะทำได้แค่นี้ มีโจทย์เข้ามาก็แก้ แต่ว่าไม่มีความสามารถในการสร้างความเป็นระบบที่สามารถขับเคลื่อนทุกจุดให้ดำเนินการไปพร้อมๆกันได้ คู่ขนานกันเนี่ย ทำยาก ถ้าไม่มีภาคเอกชนที่มีประสบการณ์จะไม่รู้เลยว่าอ้าวอันนี้ต้องทำ ทำพร้อมกันนะไม่ใช่รอ ทำอันนี้เสร็จถึงจะรอโอ้ช้าไปแล้วครับ คนที่เจอกับภัยทุกข์ทรมานอย่างนั้นรอไม่ไหว ฉะนั้นการที่มีวอลลุ่มภาคประชาชนเข้ามา จัดการเรื่องยิบย่อยซับซ้อนก็จะช่วยแบ่งเบาภาระ สร้างระบบให้กับรัฐสามารถเข้าไปใช้ได้ เพราะบางทีมีการเจรจาเรื่องเล็กน้อยที่ผู้บริหารระดับสูงมองข้ามไป แต่ว่ามันขาดการจัดการจราจร ที่ทำให้ประสิทธิภาพการกลไกเข้าไปช่วยเหลือลดลงอย่างมาก เอาง่ายๆเลยนะยกตัวอย่างเลยบอกตัวอย่างเช่นรถขนขยะ รถขนขยะอาจจะวิ่งได้เพียงหนึ่งเที่ยว แทนที่จะวิ่งได้สี่ห้าเที่ยวต่อวันเพราะว่าต้องติดอยู่ในรถติดห้าชั่วโมงประสิทธิภาพลดลงเหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ภาคเอกชนเขารู้เขาไปนั่งอยู่ตรงนั้นเขารู้เขาก็เลยบอกไม่ไหวนะ รถติดอย่างนี้ต้องจัดระบบจราจรเลยนะ แต่ถ้าเป็นผู้ บัญชาการเหตุการณ์ก็สั่งเฉยๆ โดยไม่รู้ว่าณที่เกิดเหตุเนี่ย มันมีปัญหาหนักยังไง ฉะนั้นวอรูภาคประชาชนก็กำหนดสเปค ของคนที่ต้องการร่วมงานไว้สูง คือต้องการนักจัดสรรนักวิเคราะห์ข้อมูล ไม่ใช่ใครก็ได้นะ นักจัดสรร บริหารทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด และวิเคราะห์ข้อมูลด้วย และต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ในการจัดการสามารถลงมือปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติได้จริง คนที่เข้ามาต้องประเมินตัวเองว่าเข้ากับคุณสมบัติเหล่านี้หรือเปล่า เป็นกระบวนการที่คัดกรองคนที่เข้าใจและพร้อมทำงานในรายละเอียดที่ซับซ้อน ฉะนั้นไม่ใช่ง่ายนะครับ วอรูภาคประชาชนเนี่ยจะต้องรู้เลยว่า ใครที่เสนอตัวมาเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรก่อน ไม่ใช่ใครก็ได้อยากจะไปอยากจะเสนอตัวเฉยๆถ้าไม่มีประสบการณ์ยิ่งเป็นภาระหนักขึ้นด้วยซ้ำไป ทีมงานของวอรูภาคประชาชนก็มีการระดมความคิด ระดมสมองคัดเลือกประเด็นสำคัญจัดลำดับความสำคัญ ผมเชื่อว่าจัดลำดับความสำคัญเนี่ยเป็นหัวใจ แล้วก็เป็นช่องว่างที่หน่วยงานอื่นไม่ได้ทำหรือทำไม่ได้หรือไม่รู้ว่าจะต้องทำด้วยซ้ำไป เลือกประเด็นขึ้นมา ซึ่งบก.ลายจุดบอกว่าเลือกประเด็นหลักมา สิบเอ็ดถึงสิบสอง ด้าน หลังจากนั้นก็แบ่งทีม แล้วก็วางขอบเขตของงาน ซึ่งจะมีการเติมเต็มจากประสบการณ์ของผู้ที่คอยให้คำแนะนำเพื่อให้ได้แนวทางที่ชัดเจนและรวดเร็วไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก ถ้าลองผิดลองถูกในยามวิกฤตนี่เละเลยนะครับ มันไปซ้ำเติมปัญหาด้วยซ้ำไป ตรงนี้แหละที่สำคัญว่าต้องคัดกรองคนที่มีประสบการณ์จริงมา ถ้าไม่มีประสบการณ์แต่อยากช่วยเจตนาดีอย่างไรก็ตามแต่อาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญมากก็ได้นี่คือปัญหา ปัญหาใหญ่ที่ต้องจัดการอันดับแรกๆเลยเนี่ยของวอลลุ่มภาคประชาชนคือ รถยนต์ที่จมน้ำเออใช่อ่ะเอาเคลียร์ยังไงนอกจากขยะแล้วเนี่ยรถยนต์ที่จมน้ำทีมวอลลุ่มมองเห็นภาพรวมของการจัดการเรื่องรถยนต์ตั้งแต่ต้นจนจบอย่างลึกซึ้งนะเขาบอกเออบก.ลายจุดลึกซึ้งนะเจอว่าจะลากรถหลายหมื่นคันที่จมน้ำนั้นเนี่ยรัฐบาลไม่สามารถพึ่งพาทรัพยากรของหน่วยงานของรัฐที่มีเพียงสิบเจ็ดคันได้รถลากที่จะไปมีแค่สิบเจ็ดคันแต่รถจมน้ำและพอน้ำลดนี่รอให้ลากเป็นหมื่นหมื่นคันฉะนั้นทีมวอลลุ่มก็เลยมองเห็นช่องว่างที่รัฐมองข้ามเรื่องรถยนต์โดยเฉพาะการที่รัฐมักจะคิดถึงเฉพาะทรัพยากรของตัวเองไม่ได้รวมรถลากของภาคเอกชนภาคประชาชนเข้าไปด้วยนอกจากนี้ก็ยังมองเห็นว่าบริษัทประกันประกันภัยสำหรับผู้ทำประกันชั้นหนึ่งต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการลากรถและถ้าไม่บริหารจัดการอย่างเป็นธรรมจะเกิดโกลาหลของการกู้รถหลายพันคันบางคนบอกเป็นหมื่นคันด้วยซ้ำไป ฉะนั้นทำยังไงทีมงาน ของวอรูมภาคประชาชนก็เลยลงรายละเอียดไปจนถึงกับติดต่อบริษัทประกันภัยทั้งหมดมาพูดคุยเลยนะเออ อืม แล้วเสนอให้รัฐบาลเป็นเจ้าภาพในการพูด และมีการพูกันรวม พูรถลากทั้งหมด จากบริษัทประกัน เพื่อ จัดการลากรถทีละคันจากริมถนน อย่างเป็นระบบนำไปเก็บไว้ที่ลานจอดรถที่จัดเตรียมฐานข้อมูลเอาไว้ ปรากฏว่าทีมงานวอลลุ่มนี่ตรวจสอบถึงขนาดโทรไปที่ศูนย์การค้าใหญ่เช่นเซ็นทรัลที่หาดใหญ่ เพื่อตอบถามสอบถาม ความเป็นไปได้ในการขอให้ลานรถจอดชั่วคราวสำหรับรถที่ถูกลากออกมา ดีลสำเร็จ แต่สุดท้ายปฏิเสธเพราะไม่สามารถรับประกัน กับเจ้าของสถานที่ได้ว่าจะนำรถออกจากพื้นที่ภายในระยะเวลาที่กำหนด เออเขายอมแต่เขาบอกจะออกใช้กี่วันตอบไม่ได้ แสดงให้เห็นถึงความละเอียดรอบคอบในการประเมินความเสี่ยง ที่จะจัดการระดับรัฐมักจะไม่ลงลึกขนาดนี้นี่ครับนี่เป็นบางส่วนที่ผมคิดว่าน่าสนใจมาก ที่ ผู้มีประสบการณ์พอวิเคราะห์เนี่ยภาคประชาชนเนี่ยเขาบอกเลยว่า เอาของจริงเนี่ย ที่เคยเจอ แล้วมา บริหารตรงนี้ให้ได้ก่อน รัฐหน่วยงานรัฐทำไม่ได้เอาถามจริงๆผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ นายกเทศมนตรีหาดใหญ่ทำได้ไหม คิดเรื่องพวกนี้ได้ไหมไม่ได้ เพราะไม่เคยเจอ และปัญหารายละเอียดพวกนี้มันสำคัญต่อการฟื้น บ้านเมืองอย่างหนักจริงๆต่อให้นายกรัฐมนตรีมายืนดูชี้นิ้วสั่งโน่นสั่งนี่ก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้ ดังนั้นนี่ ผมคิดว่า เป็นบทบาทที่คนมองข้ามแต่มันสำคัญ อาจารย์เอ ไปฟัง หมอริง บอกรายจุดอธิบายเรื่องเหล่านี้แล้วเนี่ยวิเคราะห์ว่าไอ้บทบาทวอรูภาคประชาชนนี่มันสำคัญจริงๆแค่ไหนยังไงครับอาจารย์เอ
สวัสดีครับ เรื่องราวของวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่เนี่ย ปกติเราจะนึกถึงแต่ความสูญเสียใช่ไหมครับ แต่เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ มันคือเรื่องของการลุกขึ้นสู้ของภาคประชาชนครับ ที่พลิกวิกฤตครั้งใหญ่ให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่น่าทึ่งมาก นั่นก็คือวัฒนธรรมการรับมือภัยพิบัติรูปแบบใหม่ มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องนี้เลย ถ้าไม่เจอวิกฤตนี้ โครงสร้างเมืองไทยจะไม่มีวันเปลี่ยน โอ้โห คือมันบอกเราชัดเลยนะว่า ภัยพิบัติครั้งนั้นเนี่ย มันไม่ได้จบแค่ความเสียหาย แต่มันกลายเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดี ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่สำคัญแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งนะครับ เราต้องมองข้ามภาพที่เราคุ้นเคยกันไปก่อน ภาพข่าวที่แบบพอน้ำลดแล้วทุกอย่างก็จบ ไม่ใช่เลยครับ พอวิกฤตที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้จบลงตอนน้ำลดนะ แต่มันเพิ่งจะเริ่มต้นต่างหาก ถ้าเราไปดูตามทฤษฎีเลยนะครับ การจัดการภัยพิบัติเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น สี่ ขั้นตอนหลักๆ ก็คือ เตรียมการเผชิญเหตุ ฟื้นฟูแล้วก็พัฒนา แต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือสังคมส่วนใหญ่หรือสื่อส่วนใหญ่เนี่ยมักจะโฟกัสแค่ สอง ขั้นตอนแรกเท่านั้นแหละครับ พอเข้าสู่ช่วงฟื้นฟู ความสนใจก็เริ่มจางหายไปแล้ว และจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะ อยู่ตรงนี้แหละครับ ความแตกต่างระหว่างคำว่า ฟื้นฟูกับพัฒนา คือ ฟื้นฟูเนี่ยมันคือการพยายามกลับไปให้เหมือนเดิม กลับไปจุดที่เคยเป็น แต่พัฒนาเนี่ยมันคือการสร้างกลับขึ้นมาใหม่ให้ดีกว่าเดิม ให้แข็งแกร่งกว่าเดิม และนี่แหละครับคือเป้าหมายสูงสุดที่วิกฤตครั้งหนึ่งเนี่ยควรจะนำพาสังคมไปให้ถึง โอเค พอน้ำลดที่หาดใหญ่ปุ๊บ อย่างที่บอกไปครับ มันไม่ใช่จุดจบเลยนะ แต่มันคือการเปิดฉากของปัญหาที่แท้จริง ซึ่งมันทั้งซับซ้อน แล้วก็ใหญ่กว่าที่หลายคนจะจินตนาการได้เยอะเลย ปัญหาแรกเลยที่เห็นกันแบบจะๆเลยก็คือ ขยะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ปริมาณขยะจากน้ำท่วมครั้งนั้นเนี่ยเขาประเมินกันว่าถ้าเอาไปกองรวมกันในสนามฟุตบอลนะ มันจะสูงเท่ากับตึก เจ็ดสิบ ชั้น คือมันเป็นอะไรที่ใหญ่เกินกว่าที่ระบบจัดการขยะปกติจะรับมือไหวแน่นอนครับ แล้วมันไม่ใช่แค่ความเสียหายทางกายภาพนะ ความเสียหายทางเศรษฐกิจที่ผู้คนต้องเจอนี้สิครับ หนักหนาสาหัสมาก หลายคนคือเงินเก็บมาทั้งชีวิต หายไปกับน้ำในไม่กี่วัน บางคนถึงกับต้องปิดกิจการไปเลย เพราะมันไปต่อไม่ไหวจริง ๆ เพราะฉะนั้นวิกฤตที่มันซ่อนอยู่หลังม่านน้ำลดเนี่ยสรุปได้เป็น สาม เรื่องใหญ่ ๆ เลยครับ หนึ่ง คือเมืองแทบจะเป็นอัมพาตไปเลยจากรถที่จมน้ำเป็นหมื่นๆคัน สอง คือระบบจัดการขยะที่ล่มไปเลย และ สาม ซึ่งอันนี้สำคัญมากคือบาดแผลทางใจของคนโดยเฉพาะเด็กๆครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ตาเรามองไม่เห็นแต่มันรุนแรงมากๆ พอเห็นช่องว่างขนาดมหึมาที่กลไกของรัฐอาจจะเข้าไปจัดการได้ไม่ทันท่วงทีเนี่ย มันก็เลยมีกลุ่มภาคประชาชนครับ เป็นคนที่มีประสบการณ์นี้แหละ ที่เขาตัดสินใจกันว่าไม่ได้แล้ว จะรอเฉยๆแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว พวกเขาเลยตั้งสิ่งที่เรียกว่าวอลลุ่มภาคประชาชนขึ้นมาครับ จุดประสงค์เนี่ยย้ำนะครับว่าไม่ใช่เพื่อจะไปทำงานแทนภาครัฐนะ แต่เพื่อทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมครับหรือที่เรียกว่า connector คอยรวบรวมผู้เชี่ยวชาญเก่งๆ ที่อาจจะกระจัดกระจายกันอยู่เนี่ยให้มารวมตัวกันช่วยกันวิเคราะห์ปัญหา และก็หาทางออกในจุดที่ละเอียดอ่อน หรือเป็นจุดที่รัฐอาจจะยังเข้าไปไม่ถึง หัวใจของ War Room เนี่ยก็คือการดึงเอาคนนี่แหละครับ โดยเฉพาะคนที่มีประสบการณ์ ซึ่งถือเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดแล้วในภาวะวิกฤต ให้มารวมตัวกัน วิเคราะห์ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่มันซับซ้อน แล้วก็ช่วยกันสร้างระบบการแก้ปัญหาขึ้นมา เพื่ออะไรก็เพื่อไปแบ่งเบาภาระของหน่วยงานรัฐไงครับ ที่เขาต้องดูแลภาพรวมที่มันใหญ่กว่านั้น ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกันเลยดีกว่าครับว่าวอลลุ่มเนี่ยเขาเปลี่ยนสถานการณ์ที่มันดูเหมือนจะโอ้โห หมดหวังไปแล้วเนี่ยให้กลายเป็นภารกิจที่สามารถจัดการได้ยังไง ความท้าทายแรกที่ใหญ่มากๆเลยนะ คือรถยนต์ที่จมน้ำครับหมื่นกว่าคัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับเศษเหล็กก้อนโตๆที่จอดขวางถนนทุกสายในเมืองเอาไว้ทำให้การช่วยเหลือด้านอื่นๆนี่ช้าไปหมดเลยคำถามก็คือ แล้วจะจัดการกับรถเป็นหมื่นคันนี้ได้ยังไง ภาพนี้มันอธิบายช่องว่างของปัญหาได้ชัดเจนมากเลยครับ คือทรัพยากรของภาครัฐตอนนั้นเนี่ยมีรถลากอยู่แค่ สิบเจ็ด คัน สิบเจ็ด คันนะครับ แต่ความต้องการจริง ๆ คือต้องจัดการรถเป็นหมื่นคัน คือมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะใช้แค่ทรัพยากรของรัฐอย่างเดียว และนี่แหละครับคือความฉลาดของวอลลุ่มคือเขาไม่ได้มองแค่ทรัพยากรของรัฐไง แต่เขาไปประสานงานกับบริษัทประกันภัยทั้งหมดเลยครับ เพื่อรวบรวมหรือที่เรียกว่า pool รถลากของเอกชนทั้งหมดเนี่ยให้มารวมเป็นกองกำลังเดียวกัน แล้วก็วางระบบเลยครับว่าจะลากรถออกจากถนนยังไง เคลียร์กันไปทีละเส้นทีละเส้นอย่างเป็นระบบ แต่นวัตกรรมที่อาจจะสำคัญที่สุดของ War Room เลยนะ กลับไม่ใช่เรื่องการจัดการสิ่งของอย่างรถหรือขยะนะครับ แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนครับ เรื่องของจิตใจ คือเขามองเห็นจุดเปลี่ยนทางจิตวิทยาที่สำคัญมากๆครับ นั่นคือการเปลี่ยนสถานะของผู้ประสบภัย จากการเป็นแค่เหยื่อที่แบบรอคอยความช่วยเหลืออย่างเดียว ให้กลายเป็นผู้ลงมือทำครับ ที่ลุกขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แล้ววิธีการที่เขาทำนี่สุดยอดมากเลยนะ คือการสร้างงานระยะสั้นในพื้นที่ครับ มันเป็นอะไรที่win-win ทุกฝ่ายจริง ๆ นะครับ คือ หนึ่ง. ผู้ประสบภัยมีรายได้ทันที สอง. การได้ลุกขึ้นมาทำงานเนี่ยมันช่วยเยียวยาจิตใจไปในตัว สาม. มันไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการขนคนจากที่อื่นเข้ามา และ สี่. มันยังช่วยแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานในพื้นที่ได้อีกด้วย โอ้โห คือมันครบวงจรเลย และแนวทางที่ให้ความสำคัญกับคนเป็นอันดับแรกแบบนี้นะครับ มันยังรวมไปถึงการเข้าไปจัดการกับบาดแผลทางใจที่มองไม่เห็น โดยเฉพาะกับเด็กๆครับ ถึงขนาดมีการตั้งทีมที่ดูแลเรื่องเด็กโดยเฉพาะเลยนะ เพื่อเข้าไปเยียวยาทรมาจากประสบการณ์ที่มันเลวร้ายมากๆ ที่พวกเขาต้องเจอ และทั้งหมดนี้บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากความพยายามที่น่าทึ่งครั้งนี้มันคืออะไรกันแน่ ประสบการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันทำให้หลายคนได้ค้นพบความจริงที่ลึกซึ้งมากๆเลยครับว่าในภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ยเราอาจจะได้เจอกับคำว่าคุณค่า คุณค่าของความเป็นมนุษย์ จากการที่เราได้ช่วยเหลือกัน ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกับคำว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจที่เราอาจจะวิ่งตามหามันอยู่ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันเลยไม่ใช่แค่การสร้างแพลตฟอร์ม แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วจบไปนะครับ แต่มันคือการถือกำเนิดของวัฒนธรรมการรับมือภัยพิบัติรูปแบบใหม่เลย เป็นวัฒนธรรมที่มันมีชีวิต พร้อมจะปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลา และนี่แหละครับที่จะกลายเป็นต้นทุนทางสังคมที่สำคัญมากๆของประเทศไทยต่อไปในอนาคต และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆครับ ว่าโมเดลที่นำโดยภาคประชาชน ขับเคลื่อนโดยผู้เชี่ยวชาญแบบนี้ มันคืออนาคตของการรับมือภัยพิบัติใช่หรือไม่
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอ ใช่หรือไม่ก็ต้องดูว่าผลงานที่ออกมาระหว่าง วอรูมภาคประชาชน กับหน่วยงานรัฐและทีมนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี ที่ลงไปชุดใหญ่วันนี้ ไปเห็นเข้าได้พูดคุยกันไหมกับภาคประชาชนได้ connect กันไหม ภาควอรูมภาคประชาชนบอกขอเป็น connector ขอเป็นส่วนที่จะร่วมกันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน อยู่ที่ความจริงใจมุ่งมั่นตั้งใจของฝ่ายรัฐบาล เปิดใจกว้างแค่ไหนและจะรับฟังแค่ไหนและจะร่วมมือกันจริงจังอย่างไรและสำคัญคือยอมรับความเป็นจริง ว่าภาครัฐมีข้อจำกัด ที่ ไม่สามารถจะช่วย ทุกๆด้านได้ทันการครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ